สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่192ชื่อเสียงเลื่องลือ สงครามระหว่างเจ็ดเนตรโลหิตกับเผ่าสิงซ่าสมุทรจนถึงปัจจุบันก็ดำเนินมากกว่าครึ่งปีแล้ว อาณาเขตกินพื้นที่ไปกว้างขึ้นเรื่อยๆพันธมิตรที่เข้าร่วมก็มากขึ้นเช่นกัน ไม่เพียงแค่แนวหน้าสนามรบที่ยังรุกคืบและสังหารต่อในพื้นที่อื่นของทะเลต้องห้ามก็ถูกผลกระทบด้วยเช่นกัน ในดินแดนต่างเผ่าที่เป็นพันธมิตรมากมายของทั้งสองฝ่ายก็มีการวางหมากกลยุทธ์ของเจ็ดเนตรโลหิตกับเผ่าสิงซ่าสมุทรอยู่ทั้งสิ้นมีการต่อสู้เป็นหย่อมๆเกิดขึ้นอยู่เนืองๆสงครามขนาดใหญ่เช่นนี้แน่นอนว่าดึงดูดความสนใจของเผ่าต่างๆอีกมากมาย ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงของรายชื่อประกาศจับแม้จะเป็นเรื่องราวระหว่างเผ่าสิงซ่าสมุทรและเจ็ดเนตรโลหิตแต่กลับทำให้ระดับสูงเผ่าของอื่นจับตามอง สายตาของชนเผ่าทั่วทั้งทะเลต้องห้ามกว่าครึ่งไปรวมอยู่บนกระดานรายชื่อนี้ไปช่วงหนึ่ง เฉินเอ้อหนิวกับสวีชิงสองชื่อนี้ก็ถูกผู้บำเพ็ญต่างเผ่าเผ่ามนุษย์รวมไปถึงขั้วอำนาจเผ่ามนุษย์อื่นๆล่วงรู้กันหมดแล้วในตอนนี้กระฉ่อนไปทั่วสารทิศ คำวิพากษ์วิจารณ์พวกเขาทั้งสองคนก็ดูเดือดขึ้นเรื่อยๆด้วย ในนี้คนที่หวั่นไหวกับเงินรางวัลที่เผ่าสิงซ่าสมุทรตั้งไว้ก็มีอยู่มากกระทั่งภายในเจ็ดเนตรโลหิตเองก็ยังมีผู้แข็งแกร่งเกิดความละโมบ ผลประโยชน์มันมากเกินไปจริงๆ ถึงอย่างไรเงินรางวัลของเผ่าสิงซ่าสมุทรก็มองเพียงผลลัพธ์เท่านั้นไม่สนว่าใครจะทำสำเร็จไม่ว่าผู้บำเพ็ญคนใดต่อให้เป็นศิษย์ของเจ็ดเนตรโลหิตก็ตามขอแค่ภารกิจสำเร็จเผ่าสิงซ่าสมุทรก็จะมอบรางวัลให้ กระทั่งเผ่าสิงซ่าสมุทรจะทำการแปรสภาพโดยเฉพาะให้แก่ผู้ทำภารกิจสำเร็จหนึ่งครั้งทำให้เขากลายเป็นสมาชิกเผ่าตนเองก็ยังไม่ใช่ปัญหาใด ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อกลายเป็นเผ่าสิงซ่าสมุทรก็สามารถย่างเข้าสู่ลำดับของราชาได้อีกด้วย ตอนนั้นทรัพยากรของเผ่าสิงซ่าสมุทรก็จะเอนเอียงเรื่องนี้เพียงพอทำให้คนมากมายตาร้อนสิ่งเดียวที่ต้องกังวลก็คือความเป็นไปได้ที่จะล้มเหลวตอนแปรสภาพเป็นเผ่าสิงซ่าสมุทรเท่านั้น ถึงอย่างไรการแปรสภาพนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่จะสำเร็จแน่นอนมีความเสี่ยงอยู่ระดับหนึ่ง แต่เมื่อเทียบกับสิ่งที่จะได้รับทั้งหมดก็คุ้มค่า เพราะลำดับแห่งราชาในโครงสร้างของเผ่าสิงซ่าสมุทรนั่นคือองค์รัชทายาทอย่างแท้จริงภายนอกเรียกกันว่าผู้สืบทอดมันคา และเหมียวเฉินที่เกลียดสวีชิงเข้ากระดูกดำถูกสวีชิงทำลายใบหน้าไปครึ่งจนหูหายไปครึ่งหนึ่งเขาก็เป็นลำดับราชาด้วยและเป็นลำดับราชาเพียงหนึ่งเดียวของเผ่าสิงซ่าสมุทรในปัจจุบัน ดังนั้นเงินรางวัลนี้พูดได้ว่าไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และมองความโกรธแค้นและเด็ดขาดกับเรื่องนี้ของเผ่าสิงซ่าสมุทรออก เป้าหมายเงินรางวัลเช่นนี้ของพวกเขาเห็นได้ชัดว่าจะทำให้พวกสวีชิงทั้งสองถ้าไม่ตายกันหมดก็ต้องใช้ชีวิตในทะเลต้องห้ามนี้ในอนาคตได้ลำบากทำให้ทุกคนแห่งกลายเป็นศัตรู โดยเฉพาะศัตรูส่วนใหญ่อำพรางเป้าหมายไว้ยากที่จะแยกออก เมื่อเป็นเช่นนี้จะต้องทำให้การฝึกบำเพ็ญของพวกสวีชิงทั้งสองคนหลังจากนี้เชื่อใจใครได้ยากและต้องก้าวเดินอย่างระมัดระวังไม่สามารถสงบใจได้ตลอด แต่เดิมทีสวีชิงก็มีนิสัยนี้อยู่เขาในตอนนี้อยู่ในร่างอสูรสมุทรบรรพกาลมุ่งหน้าตรงไปที่เกาะเผ่าเงือกไม่รู้เรื่องโลกภายนอกเลยแม้แต่น้อย ป้ายฐานะที่สามารถรับรู้ข้อมูลโลกภายนอกเพียงสิ่งเดียวก็ไม่มีประโยชน์ไปนานแล้วเนื่องจากออกห่างจากเกาะเงือก นี่ทำให้สวีชิงสามารถจมอยู่กับการฟื้นฟูได้ดีขึ้น จนผ่านไปอีก20วันในที่สุดอาการบาดเจ็บของสวีชิงก็หายดี ตอนที่ฟื้นฟูโดยสมบูรณ์สวีชิงครุ่นคิดอยู่พักหนึ่งยังเลือกไม่ออกจากอสูรสมุทรบรรพกาล เรือเวทของเขาพังไปแล้ว ดังนั้นการใช้อสูรสมุทรบรรพกาลเดินทางจึงเป็นวิธีที่สะดวกที่สุดไม่ยุ่งยากไร้กังวลและประหยัดแรง ไม่รู้ว่าภายนอกเป็นอย่างไรบ้างนายกองจะหนีออกมาได้หรือไม่เผาสิงซากสมุทรหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไป ตอนที่อยู่ห่างจากเกาะเงือกอีก 7-8 วันสวีชิงมองเกาะเงือกที่อยู่ไกลๆพึมพำกับตัวเอง ต่อไปจะบ้าระห่ำเช่นนี้ไม่ได้ทำเอาตัวเองเจ็บไปทั้งตัวทุกครั้งไม่แน่ว่าวันหนึ่งนายกองไม่ตายแต่ข้าคงจะตายเสียเอง สวีชิงก้มหน้ามองร่างกายตนเองย้อนนึกถึงเส้นทางที่ตนเองเดินมารู้สึกเศร้าใจ คิดจะมีชีวิตต่อไปในโลกที่โหดร้ายนี้ถ้าอยากจะมีชีวิตที่ดีสักหน่อยมักต้องทำให้ตนเองแข็งแกร่งขึ้นอย่างเอาเป็นเอาตายถึงจะสามารถทำได้ ความคิดทั้งสองนี้ขัดแย้งและอับจนหนทางด้วยเช่นกัน ข้ายังอ่อนแอเกินไป สวีชิงคิดถึงเหมียวเฉินอัจฉริยะฟ้าประธานไฟชีวิตสี่ดวงเผ่าสิงซากสมุทรคนนั้นก้นบึ้งจิตใจเขาเต็มไปด้วยความวิกฤต นี่เป็นไฟชีวิตสี่ดวงที่แท้จริงคนแรกที่เขาพบ แม้นายกองที่ถูกแก่นลมปราณไล่สังหารจะเผยกลิ่นอายแต่สวีชิงก็รู้สึกว่าพลังบำเพ็ญของนายกองทางนั้นเผยความแปลกประหลาดที่ไม่ค่อยชัดเจนนักออกมา แต่เหมียวเฉินนั้นแตกต่างออกไปเขาเป็นไฟชีวิตสี่ดวงอย่างแท้จริง คนประเภทนี้สวีชิงรู้สึกว่าควรจะมีไม่มากนัก แต่เมื่อเขาคิดว่าแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์ใหญ่โตเสียขนาดนี้มีเผ่าพันธุ์อยู่มากมายการพบกับไฟชีวิตสี่ดวงจึงไม่ใช่เรื่องที่เกินคาดอะไรนัก และสวีชิงก็รู้ดีที่ตนเองลงมือกับอีกฝ่ายก่อนหน้าแล้วได้เปรียบเพราะว่าลงมือก่อน ประกอบกับเจ้าเงาและบรรพจารย์สำนักวัชระและยังมีกายเนื้อที่เสริมพลังมาจากวิหกทองหลอมหมื่นวิญญาณท้ายที่สุดก็สะกดอีกฝ่ายได้ครู่หนึ่ง แต่การพบกันครั้งหน้าหลังจากที่อีกฝ่ายมีการระมัดระวังและเตรียมตัวแล้วหากตนเองที่จะสะกดเขาต่อไปความยากก็คงจะมากล้นเป็นเท่าทวี แต่สวีชิงวิเคราะห์ถ้าหากอีกฝ่ายคิดจะสยบเขาบ้างก็ยากมากเช่นเดียวกัน ไฟชีวิตสี่ดวง ดวงตาสวีชิงเผยแววปรารถนาเขาตอนนี้ย่างเข้าสู่สร้างฐานขั้นกลางเต็มตัวแล้วเมื่อรวมกับตะเกียงแห่งชีวิตที่สามารถสะกดไฟชีวิตสามดวงประกอบกับการเสริมพลังของวิหกทองหลอมหมื่นวิญญาณก็สามารถต่อสู้กับไฟชีวิตสี่ดวงได้ พลังต่อสู้เช่นนี้ทำให้เขายืนอยู่จุดสูงสุดของสร้างฐานกระทั่งสามารถหลบหนีจากเงื้อมือของแก่นลมปราณและบรรเทาอาการบาดเจ็บลงได้สำหรับคนอื่นๆถือว่าแข็งแกร่งถึงขีดสุดแต่สวีชิงยังคงไม่พอใจ ยังเหลืออีก25ช่องเวทข้าก็จะสามารถเปิดไฟชีวิตดวงที่3ได้แล้วถึงตอนนั้นในสร้างฐานระดับนี้นอกจากจะพบกับผู้บำเพ็ญที่มีตะเกียงแห่งชีวิตข้าก็สยบได้ทั้งหมดและเมื่อถึงตอนนั้นข้าก็น่าจะทำให้ชีวิตตนเองดีขึ้นอีกระดับหนึ่ง ดังนั้นการจะเปิดช่องเวทตามลำดับขั้นตอนมันช้าเกินไปแล้ว หลังจากสวีชิงครุ่นคิดและพึมพำเสียงต่ำจู่ๆเขาก็หวังให้นายกองรีบกลับมาเสียแล้ว เพราะด้วยความบ้าระห่ำของนายกองสวีชิงรู้สึกว่าตนเองเข้าร่วมเรื่องที่ข้องเกี่ยวกับเผ่าสิงซ่าสมุทรให้มากหน่อยการจะก่อไฟชีวิตดวงที่3คงไม่ใช่เรื่องยากเย็นนัก รอนายกองกลับมาข้าจะไปถามเขาว่าช่วงนี้ไปลุยที่ใดได้บ้าง สวีชิงตัดสินใจจุดนี้แล้ว ตอนนี้โยนความคิดที่ไม่คิดจะทำตัวบ้าระห่ำอีกแล้วก่อนหน้าของเขาทิ้งไปข้างๆเรียบร้อย ไม่มีทางเลือกข้าฝึกบำเพ็ญช้าเกินไปเพื่อจะเปิดช่องเวทต้องหาโอกาสไปลุยอีกสักครั้งรอจนช่องเวทข้าเปิดหมดข้าก็จะไม่บุ่มบามแล้ว หลังจากสวีชิงครุ่นคิดพยักหน้าอย่างมั่นใจมากว่าเป็นเช่นนั้น เวลาล่วงเลยจนถึงวันที่5เช่นนี้ตนที่ห่างจากเจ็ดเนตรโลหิตอีก3วันป้ายฐานะของสวีชิงก็สั่นขึ้นมา เขาล้วงมาดูภารกิจมากมายที่คุ้นเคยได้ในก็หมุนคว้างอย่างรวดเร็ว มองแวบแรกไม่มีอะไรแตกต่างสวีชิงอ่านไปรอบหนึ่งและสังเกตเห็นว่าด้านบนสุดของภารกิจที่มากมายเหล่านี้มีผังรายชื่อวีรบุรุษอยู่ รายชื่อนี้สวีชิงรู้ว่าเป็นรายชื่อที่เผ่าสิงซ่าสมุทรประกาศรายชื่อล่าสังหารคนในเจ็ดเนตรโลหิต สิ่งที่บันทึกได้ในล้วนเป็นรายการเงินรางวัลของเผ่าสิงซ่าสมุทรเพียงแต่การจะเข้าไปดูต้องเสียค่าใช้จ่าย ดังนั้นตลอดเวลาที่ผ่านมาสวีชิงจึงไม่เคยซื้อเลย ตอนนี้เขาเหลือบมองผาดหนึ่งในใจเกิดความลังเล เขารู้สึกว่าเรื่องที่ตนเองกับนายกองทำในเผ่าสิงซ่าสมุทรไม่ได้ใหญ่โตและไม่ได้เล็กนักมีความเป็นไปได้ว่าจะถูกประกาศฆ่าหัวอยู่ จึงอยากจะดูเสียหน่อยแต่ก็พบว่าต้องจ่ายถึง100ก้อนหินวิญญาณสวีชิงจึงรู้สึกว่าไม่คุ้มค่า และจังหวะที่สวีชิงกำลังจะถอดใจไม่ซื้อป้ายฐานะของเขาก็สั่นมากขึ้นจากการที่อสูรสมุทรบรรพกาลเข้าใกล้อาณาเขตเกาะเงือกขึ้นเรื่อยๆนั่นเป็นข้อความส่วนตัวที่ส่งมาจากคนที่เขารู้จักทั้งหมดไหลรวมออกมาทีเดียว สหายสวีชิงกลับมาแล้วหรือยัง สหายสวีชิงเยี่ยมยุทธไปเลย ข้อมูลมากมายหลั่งไหลต่อเนื่องสวีชิงไล่อ่านอย่างประหลาดใจ ศิษย์พี่สวีชิงข้าคิดว่าตอนนี้คงมีข้อความมากมายแน่ๆอาจจะมองไม่เห็นข้อความนี้ของข้าแต่ศิษย์พี่ตอนนี้ข้าตื่นเต้นมากหลังจากที่ข้าเห็นชื่อของท่านรวมถึงการใหญ่ที่ท่านทำข้าก็นอนไม่หลับมาหลายวันแล้วทั้งรู้สึกดีใจและเป็นห่วงท่านด้วยเช่นเดียวกันคำพูดมากมายล้วนอยู่ที่7คำแรกของข้อความนี้ ข้อความนี้เป็นติงเสวียที่ส่งมา เมื่อกวาดตามองไปที่7คำก่อนหน้าของข้อความติงเสวียสวีชิงก็ไม่ใส่ใจนัก เพราะมีเรื่องที่ใหญ่กว่าอยู่ในใจเขาเข้าใจดีว่าเรื่องในเผ่าสิงซ่าสมุทรแดงออกมาแล้ว จากนั้นจึงรีบอ่านข้อความอื่นทันที ถัดมายังมีอีกมากมายมีของทุกคน หลังจากสวีชิงกวาดดูทั้งหมดก็ไม่ลังเลอีกจ่ายหินวิญญาณไป100ก้อนซื้อผังรายชื่อวีรบุรุษทันที เมื่อสังเกตเห็นว่าตนเองถูกจัดอยู่อันดับ2หลังเปิดอ่านม่านตาเขาก็หดเล็กลง จากนั้นก็มองไปที่อันดับ1เฉินเอ้อหนิว สวีชิงครุ่นคิดเกิดความรู้สึกว่าเห็นกันอยู่ชัดๆว่านายกองก็คือนายกองแต่ก็ยังถูกชื่อนี้ทำให้รู้สึกมึนงงเล็กน้อย จู่ๆเขาก็นึกขึ้นได้ว่านายกองไม่เคยเอ่ยชื่อออกมาเลยบางทีน่าจะเกี่ยวข้องอย่างมากกับความคิดที่ว่าชื่อของเขามันบ้านๆก็เป็นได้ จากนั้นสวีชิงก็ตรวจสอบรายชื่อนี้อย่างละเอียดอีกครั้งผ่านไปครู่หนึ่งก็สูดลมหายใจลึกขมวดคิ้วเล็กน้อยจากนั้นก็ก้มหน้ามองจมูกที่อยู่ในถุงเก็บของของตนเอง ระหว่างทางที่กลับมาเขาวิเคราะห์แล้ว ตอนนี้เมื่อเห็นปฏิกิริยาที่ร้อนแรงเช่นนี้ของเผ่าสิงซ่าสมุทรเขาก็รู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ ระเบิดที่เกิดจากการที่วิหกทองหลอมหมื่นวิญญาณของตนนั้นไปกระตุ้นของคลื่นพลังไม่มั่นคงทำให้เทวรูปของเผ่าสิงซ่าสมุทรไม่สามารถฟื้นคืนกลับมา แต่เรื่องนี้เขารู้สึกว่ามีบางส่วนที่น่าเหลือเชื่ออยู่บ้าง หรือว่าหลังจากที่ข้าออกไปในกองจะก่อเรื่องบ้าระห่ำอีก สวีชิงครุ่นคิดแต่ไม่ว่าอย่างไรการมีชื่อเสียงเลื่องลือด้วยวิธีนี้ทำให้สวีชิงรู้สึกไม่ค่อยสบายใจนัก เขาไม่ชอบโอ้อวดต่อหน้าผู้คนนี่ไม่สอดคล้องกับความรู้ความเข้าใจที่แลกมาด้วยชีวิตในวัยเด็กของเขาและไม่สอดคล้องกับขนบของยอดเขาลำดับ7ของเจ็ดเนตรโลหิตด้วยเช่นกัน ต้องโทษนายกองที่ทำให้เรื่องใหญ่โตขนาดนี้ตอนนั้นถ้าออกมาเลยก็จบแล้ว สวีชิงส่ายหัวจดจ้องที่รายชื่ออยู่นานเขารับรู้ถึงความโกรธแค้นถมสวรรค์รวมถึงจิตสังหารไร้ขีดจำกัดที่แฝงอยู่ในผังรายชื่อนั้นได้ เพราะไม่ต้องพูดถึงคนอื่นต่อให้เป็นตัวสวีชิงเองหลังจากเห็นรางวัลของนายกองเฉินเอ้อหนิวแล้วก็อดใจเต้นระรัวขึ้นไม่ได้น่าหวั่นไหวเหลือเกิน เห็นได้ชัดว่าคนอื่นก็เป็นเช่นนี้ กว่าจะได้ช่วงเวลาที่สงบสุขมาจากนี้ต้องระมัดระวังทุกคนเสียแล้วที่สำนักเองก็ไม่ปลอดภัยแต่พอเทียบกับความไร้ระเบียบของโลกภายนอกแล้วและข้ายังทำเรื่องใหญ่เสียขนาดนี้ดูถ้าความคิดชั่วร้ายของคนในสำนักที่มีเจตนาแอบแฝงอย่างน้อยคงไม่กล้าเปิดเผยออกมาอย่างโจ่งแจ้งนัก สวีชิงวิเคราะห์ผลดีผลเสียในหัวอย่างรวดเร็ว ดังนั้นหลายวันถัดจากนี้เขาจึงระมัดระวังมากและใช้เจ้าเงาอำพรางคลื่นจากป้ายฐานะเอาไว้ ตนเองก็ใช้หน้ากากที่เปลี่ยนรูปร่างทำการอำพรางง่ายๆเช่นกันจากนั้นค่อยๆเข้าใกล้เกาะเงือก เขาจำเป็นต้องไปเผ่าเงือกเช่นนั้นหากคิดจะกลับเจ็ดเนตรโลหิตด้วยการเร่งเดินทางด้วยตนเองไม่เพียงแต่ต้องใช้เวลานานแต่ระหว่างทางก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นได้ง่ายอีกด้วย ทว่าเรื่องผังรายชื่อตอนนี้หลังจากกลับมาสวีชิงก็ก้มหน้าลงต่ำเป็นอันดับแรกเข้าไปยังเกาะอีเหมยชีที่อยู่ใกล้ที่สุดอย่างรวดเร็ว ตลอดทางไม่ได้ชักช้าแต่อย่างใดรีบตรงไปทางค่ายกลส่งข้าม ยังดีที่สถานที่นี้ปัจจุบันมีผู้บำเพ็ญไม่มากนัก ส่วนใหญ่จะอยู่ที่สนามรบ ดังนั้นการกลับมาของสวีชิงจึงไม่เป็นจุดสนใจนัก และเขาก็ไม่เสียเวลาแม้แต่น้อยเพียงไม่นานก็ไปถึงค่ายกลส่งข้าม จุดนี้สวีชิงสูดลมหายใจลึกชำเลืองมองศิษย์ยอดเขาลำดับ5ที่คอยรับผิดชอบค่ายกลรอบๆจากนั้นก็ล้วงแผ่นหยกฐานะออกมากดลงไปข้างๆอย่างรวดเร็ว พริบตาต่อมาคลื่นค่ายกลพาดผ่านพอยืนยันตัวตนเสร็จสิ้นการส่งข้ามกำลังจะเริ่มขึ้น ตอนนี้เองศิษย์ยอดเขาลำดับ5ที่รับผิดชอบค่ายกลส่งข้ามก็เหลือบไปมองหินก้อนใหญ่ส่งข้ามข้างๆสังเกตเห็นชื่อผู้ส่งข้ามที่ปรากฏขึ้นด้านบน พริบตาที่เห็นชื่อนี้เขาก็ชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นก็ถลึงตาโตหันหน้าไปมองสวีชิงที่อยู่บนค่ายกลส่งข้ามแล้วโพล่งออกมาทันที สวีชิง พริบตาต่อมาร่างของสวีชิงที่อยู่ในแสงค่ายกลส่งข้ามก็หายวับไปทันที ขณะเดียวกันในดินแดนเผ่าสิงซ่าสมุทรในป่าต้นไม้ยักษ์ย้ายสีแดงเน่าเปื่อยมียักษ์ย้ายที่เหมือนกับสัตว์อสูรบรรพกาลที่ร่างกายเน่าเปื่อยไปกว่าครึ่งสวมชุดเกราะร่างหนึ่งกำลังนั่งขัดสมาธิอยู่ ความสูงร่างกายครึ่งหนึ่งของมันคือ500กว่าจั้งสูงกว่าต้นไม้เน่าเปื่อยรอบๆมาก เหนือศีรษะมัน มีชายหนุ่มในชุดคลุมจักรพรรดิร่างหนึ่งนั่งขัดสมาธิอยู่ เหนียวเฉินนั่นเอง เขาใบหน้าเหี่ยวแห้งไปครึ่งหนึ่งเลือดเนื้อปลิ้นออกมาด้านนอกราวกับไม่สามารถรักษาได้กระทั่งใบหูก็ยังหายไปหมดทำให้ใบหน้าหล่อเหลาแต่เดิมของเขาเปลี่ยนเป็นโหดเหี้ยมท่วงท่าสูงส่งก็หายไปด้วยเช่นกัน เวลานี้เบื้องหน้าเขามีหญิงสาวปิดบังใบหน้าในชุดกระโปรงยาวม่วงดำสองสีคนหนึ่งคุกเข่าอยู่กำลังเอ่ยขึ้นด้วยเสียงแผ่วเบา ฝ่าบาทสิ่งของในการรักษาทั้งหมดในเผ่าไม่สามารถแก้ไขพลังกัดกร่อนในบาดแผลของท่านได้มีเพียงราชาจบจนเหล่าโหเท่านั้นที่จะมีวิธีบรรเทาแต่ราชาแจ้งว่าเรื่องของตัวท่านท่านต้องไปจัดการเองสังหารสวีชิงคนนั้นเสียแล้วเขาจะมารักษาให้ท่าน หมายความว่าอย่างไรตอนที่ไปจัดการเผ่าหยกวิญญาณที่อ่อนแอแล้วเล่นงานข้าเหตุใดจึงไม่มีข้อเรียกร้องเช่นนี้บ้างหรือว่าพวกเจ้าจะชอบพอเจ้าเฉินเอ๋อหนิวกับสวีชิงเข้าแล้วคิดจะวางแผนแปรสภาพพวกเขาหลังสังหารเช่นนั้นหรือเผ่าสิงซ่าสมุทรนี่มันเป็นเผ่าที่ไร้ยางอายเสียจริงไสหัวไป ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นฉับพลันหญิงสาวคนนั้นร่างสั่นเครือรีบร้อนถอยออกไป จนกระทั่งหญิงสาวคนนี้ออกไปดวงตาชายหนุ่มก็มีเส้นเลือดแผ่ซ่านเผยจิตสังหารแรงกล้าในใจเต็มไปด้วยความอัดอั้นที่ไม่อาจพรรณนาได้ ในฐานะที่เป็นผู้สืบทอดมรรคาเผ่าสิงซ่าสมุทรในฐานะที่เป็นสร้างฐานขั้นบริบูรณ์ในฐานะที่เป็นอัจฉริยะไฟชีวิตสี่ดวงเขากลับพ่ายคนที่ไม่มีชื่อเสียงแล้วเขายังทิ้งรอยแผลเป็นที่น่าอัปยศนี้เอาไว้บนหน้าอีก สวีชิงเรื่องระหว่างเจ้ากับข้าจะไม่มีวันจบสิ้นหากไม่สังหารเจ้าใจข้าคงไม่สงบเป็นแน่
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก